แล้วอยู่เกม tarchan นะ
เออที่เรียกสั้นๆเลยนะ
อืมเป็นเกมที่คิดถึงเหมือนกันนะครับเลยหยิบมาเล่น
เออคุณก็ข้ามข้ามเร็วเกินคุณไม่ดูเมียสุดสวยของ
สักหน่อย
tarchan เลย เฮ้ยคุณโดนปืนยิงแล้วคุณต่อยหมัดคุณสั้น
อ้าว เออ
โนเต็งเออไปไปต่อ เนี่ยถูกอยู่ทางซ้าย เอ้ย อ๋อเพิ่มพลังเหรอ เอ้าโดนมันเหยียบหนามคุ้มจริง เออไทเติ้ลพันไปดิ เออโอ้โหปิวเป็นขนมเลย ไอ้เป่ายิงฉุบโอ้โห โอ้ my god
เฮ้ย ทีเดียวตายแล้วนะ
โดนได้ไหมอ่ะ
โดโดนไม่ได้
โดนโดนไม่ได้ใช่ไหม ฮะจริงเหรอ
มอบไหมมอบเลยไหม
เออโดนได้โดนได้แก้ว
ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเก็บก่อน
เอาโดนได้อะไรเราแก้ว